กูขอไม่ให้เล่นได้ไหมอะ
ทำไมอ่ะ จะคุยเหรอ ก็ต้องถามผู้สาวเองว่าเขาอยากเล่นหรือว่าเขาอยากคุย ไอ้คิม เออคนที่ว่าอยู่แต่บ้านเนี่ยเขา ไม่อยากเล่นอ่ะเขาอยากคุยอ่ะ ว่าไง
เรายังไม่ได้พูดเลย
ทำไมอ่ะแล้วจะเอายังไงอ่ะ มาดิสาวออกไปแล้วมึงจะเอาอะไรกับกูมาดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่คนดังปะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ภูมิ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ไหม
รู้ชื่อเลย ใครอ่ะ
พี่หนูติดตามพี่อยู่
เธอชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝนเหรอ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุ17ค่ะ
17แล้วเหรอ เอาเป็นอะไรเป็นอะไรฮะ อยู่จังหวัดไหน เอาหาย เป็นลมไปแล้วปะเนี่ย
พี่หนูเขินอยู่
จังหวัดอะจังหวัด
จังหวัดเชียงรายค่ะ
เจียงไฮ้เหรอเจ้า ฝนได้ยินปะเนี่ยฝน
ได้ยินค่ะ
เงียบจะเงียบทำไมเนี่ย อ้าวงงนะ อะไรวะเนี่ย ไปแล้ว อะไรวะ FC ไม่อยากคุยกับเราเหรอ เฮ้ย อันนี้เปิดไมค์ได้ไหมเนี่ย
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
เราต้องเปิดไมค์คุยกันดิ อันนี้รหัสแฟนเหรอ
รหัสผมครับผมปลอมตัวเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อ อันนี้คือปลอมตัวเป็นผู้หญิง
ใช่ครับโอ้ยทำ
โอ้ ไม่น่าล่ะเลยไม่ยอมเปิดไมค์ นายจะไปแกล้งคนอื่นแน่เลยเนี่ย
แกล้งอะไรผมเป็นแบบนี้ผมกลัวโดนด่าผมก็เลยปลอมเป็นแบบนี้แหละ
เอ้า เป็นผู้หญิงแล้วจะไม่โดนด่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ แสดงว่านาย อ๋อ ชอบมีแต่คนด่าอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
งั้นนายชื่ออะไร
ชื่อวินครับ
ชื่อวิน อายุเท่าไหร่ครับ
แต่ผมเป็นเด็กน้อยครับ
เท่าไหร่ล่ะ
13ครับผม
วินอยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดสกลนครครับ
สกลนคร แล้ววินมีแฟนยังเนี่ย
อืมมีแล้วครับ
มีแล้วเหรอ เจอกันในเกมหรือว่ายังไง
ใช่ครับ
คนในเกมหรือยังไง
เจอในแอปครับแล้วก็คบกันครับ
ในแอปอะไรอ่ะ บอกได้ไหม
แอป
มันเจอกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ทุกคนหรอกครับ
เราเห็นหน้าเห็นตากันแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
15ครับ
15 รุ่นพี่ อย่าบอกนะว่าเขาชื่อมิ้น
ไม่ครับ ชื่อพิงค์ครับ
ชื่อพิงค์ เอาทำไมถึงได้ไปเล่นนะอยากมีคู่อย่างเงี้ยเหรอ อายุ13เองนะ
อ๋อไปเล่นแล้วครับผมเหงาไงผมไม่มีอะไรทำ
อ๋อเหงาก็ไปเล่น เฮ้ย เราก็ได้แฟนเลย งั้นแบบมีแนะนำเราไหมแบบต้องทำไงบ้าง
<laughs> ก็เข้าไปแล้วก็
เฮ้ยนายอยู่กับใครเดี๋ยวนายอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับพี่สาวครับ
อ๋ออยู่กับพี่สาวเฮ้ย พี่สาวอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ15ครับ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อหญิงครับ
ชื่อหญิงกับวิน แล้วพี่นายได้ใส่หูฟังไหมเนี่ยพี่ได้ยินเราไหมเนี่ย
ได้ยินหมดครับโอ้โหนี่ใช่
เฮ้ยพี่หญิงสวัสดีครับพี่หญิง
<laughs>
พี่หญิงโสดไหม
โสดครับโสด
โสดโอ้ โอเคโสดต่อไปนั่นแหละ หยอกเล่นหยอกเล่น อ่ะกลับมาคุยกับวินต่ออ่ะยังไม่ได้บอกเลยแนะนำหน่อยเออยังไง
อ๋อเข้าไป ก็กดสุ่มโทรครับ
ไม่เอางี้ดีกว่าแบบวิธีคุยกับสาวเงี้ยเออ
อ๋อวิธีคุยเหรอครับมันก็ เออก็แบบคุยแบบถามเขาทำอะไรอยู่แบบเหมือนกับที่เราไปจีบผู้หญิงเหรอครับ
ที่เราไปจีบผู้หญิงก็ยังไงล่ะแบบ
อ๋อเราก็พูดว่าสวัสดีครับแล้วก็อะไร
ก็คือคุยกันปกติอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วแบบเออเราก็ขอเฟซเขามาไว้แล้วเราก็คุยเขากับเขาไปเรื่อยๆพอเขาถูกใจเราเขาก็จะคบกับเราเองครับ
อ๋อ ก็ แล้วมันแบบเราจะไม่เจอแบบสมมติกระเทยอย่างเงี้ย
เจอเจอเจอเป็นบางครั้งมันก็ไม่ได้เจอทุกครั้งนะครับ
น่าเห็นไหมนั่นไง แล้วเราจะทำไงอ่ะ
อ่ะแล้วก็ปัดทิ้งเลยครับแล้วก็บางครั้งอาจจะเจอจังหวัดเดียวกันนะครับ
ปัด แล้วเขาไม่แบบมาหลอกเหรอมันดูแบบเข้าถึงง่ายเกินไปนะ
ไม่นะครับสำหรับผมคุยนานแล้วก็เลยได้คบนะ
หรอ เฮ้ยโหโชคดีว่ะ เฮ้ยพี่หญิงเบาคลิปหน่อยพี่หญิง
ไม่ได้ดูคลิปเล่นเกมเล่นเกมแล้วไปเจอเต่า
พี่หญิงเบาเสียงหน่อยพี่หญิง แล้ววินหล่อไหม
ไม่นะครับผมก็ไม่ได้หลอกนะครับ
แล้วอะไรพิงค์หล่อไหมเอ้ยพิงค์สวยไหมโทษ
เออไม่ได้สวยครับน่ารัก
น่ารักหรอ
<coughs> ใช่แบบเออก็น่ารักมากๆเลยครับ
เฮ้ยงั้นขอถามสมมุติอันนี้ยังไงดีแบบสเปคสาวๆถ้าแบบยังไม่มีแฟนอย่างเงี้ย
พูดหวานๆแล้วก็น่ารักน่ารักนะครับ
อ๋อแล้วคนที่เนี่ย ถือว่าถูกสเปคไหมตรงสเปคไหมคนนี้
ได้นะครับแบบได้เลยแหละ เขาพูดดีครับแล้วก็แบบเขาไม่
อ๋อเขาสุภาพ
ใช่แต่ว่าเขาสุภาพเขาก็แค่สุภาพกับผมแค่คนเดียวอะแต่ถ้าเพื่อนเขาจะพูดกับกูมึงแต่ถ้าพูดกับผมเขาจะพูดดี
อ้าว อ๋อพอพูดกับเพื่อนกูมึงพอเพื่อนนั้นเธอเธออย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าก็ดีนะผมสำหรับผมดีมากเลย
กับเพื่อนมันก็ปกติแหละกับเพื่อนมันธรรมดาแหละมันสนิทกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่หญิงเล่นเกมอะไรพี่หญิงอ่ะ
ฟรีไฟฟรีไฟครับ
เอ้าไม่เห็นเล่นด้วยกันเลย
เขาเล่นเกมไงพวกผมก็รอในนี่ไง
เฮ้ยเล่นไม่เป็นนะ
เล่นไม่เป็นเลย
เอ้า พี่หญิงมาเข้ามาห้องดิเออ
นั่นไงเข้ามาแล้ว
เนี่ยเหรอ บางใหญ่ทำไมไม่ตั้งชื่อว่าหญิงอะชื่อหญิงอะ
เอาตอนนั้นแกวางรหัสใหม่เล่นๆน่ะแกไม่รู้ว่าจะตั้งยังไงไง
เอาแล้วถามเฮ้ยถามพี่หญิงบ้างอะพี่หญิงแบบสเปคหนุ่มๆเป็นยังไง
ไม่ชอบ
อะ
เอ้ย
ไม่ชอบหนุ่มๆเหรอ
พี่หญิงเช้าผู้หญิงนะ
อ๋ออะสเปคสาวอู้สเปคสาวๆเป็นไง
อ่าถามแล้วตอบ
ตอบแน่สู
ไม่รู้ ไม่รู้
นะผมบอกเลยได้หมดอ่ะผมรู้สึกว่าน่าจะได้หมดนะ
โอเคไว้เจอกันใหม่
อ่าแล้วจะเจอกันได้ไงเนี่ยเราไม่ได้ add เพื่อนกันไม่ใช่หรือ
เออเดี๋ยวเปิดเลขห้องเดี๋ยวเราสุ่มมาใหม่หรอก
ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินครับ
อืมได้ยินครับ
เออกูขอไม่ให้เล่นได้ไหมอะ
ใครเขาโทร
ทำไมอ่ะ จะคุยเหรอ ก็ต้องถามผู้สาวเองว่าเขาอยากเล่นหรือว่าเขาอยากคุย คิม เออคนที่ว่าอยู่แต่บ้านเนี่ยเขา ไม่อยากเล่นอ่ะเขาอยากคุยอ่ะ ว่าไง
เรายังไม่ได้พูดเลย
ฮะ
หมายถึงมึงอ่ะไอสัตว์เนี่ยเอาไงกู
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมอ่ะแล้วจะเอายังไงอ่ะ มาดิสาวออกไปแล้วมึงจะเอาอะไรกับกูมาดิ สัตว์
มันหล่อนหรือไงวะ
เฮ้ย อยู่แต่บ้าน พี่คนนี้คนนี้คนนี้เล่นในคอมด้วยตึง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 โป๊ะ
ไม่ตึงไม่ตึงใจเย็นนายชื่ออะไร
ชื่ออะไรก็ได้โตแล้ว
เนี่ยดูดิอยากคุยด้วยเขาก็ไม่อยากคุยไงใช่ไหมอะไรเนี่ยอิง
อ๋ออีนี่มันเป็นบ้า
เอ้าอย่าว่าเพื่อน นายอายุเท่าไหร่
ผมอายุเท่าไรก็ได้อะ
เท่าไหร่ก็ได้อีกแล้วอยู่จังหวัดไหน
อยู่โคราช
คนอีสานแมนบอ
อืม
เออเอ้า
ผมเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไร
ฮะ
เอ้าคิดไม่ทันอีก
พี่ก็ถามเป๊ะเกินผมยังไม่ทันทันคิดเลย
ถามอิงดีกว่าอิงอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ2 ขวบ
ถามอิง อิงอยู่โคราชป่ะอิง
ใช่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  มันนอนอยู่กับผมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไอโอ
แฟนกันปะเนี่ย
บ้าบ้า
เออให้อิงตอบบ้างเออแย่งตอบยังเลยนะ
เอ๊ะ ผมอารมณ์ดีไงผมอยากตอบบ้าง
อารมณ์ดีทำเสียงปกติก่อนอารมณ์ดีอ่ะ
นี่แหละเสียงปกติ
เออทำเสียงปกติได้ไหม อยากได้ยินเสียงปกติ
นี่แหละเสียงปกติ
โอ้เสียงปกติเป็นงี้โอเคงั้นเราเสียงปกติเป็นงี้แล้วกันโอเคไหมอิง อิงอายุเท่าไหร่ครับ
ก็เพิ่งบอกไปว่า14
ก็ไม่ได้ยินมันมีคนพูดแทรก
หุบปากบ้างไอ้อู
เอออู
เอาเฮ้ย มึงเคยโดนเปล่าลูกอีเอ้ย
เดี๋ยวเกือบหลุดนะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์อิงมั่ง เออคุยกับอะไรอูไปเยอะแล้ว
คุยมันคุยเรื่องที่มันจะเลิกกับแฟนแล้วมันก็ไปชอบคนคนหนึ่งแล้วมันก็ไปบอกชอบเขาแล้วมันก็ชักรูปให้ผมดูแค่นี้แหละ
เฮ้ย เดี๋ยวเอาสรุปสั้นๆได้ไหมก็คือเลิกกับแฟนหรือยังไงนะสรุปสั้น
มันยังไม่เลิกอ่ะ
ๆยังไม่เลิกกับแฟนตอนนี้มีแฟนอยู่อิงมีแฟนแล้ว
ใช่ใช่มันมีผัวแล้วมันเงินโลกมันท้องโลก
เดี๋ยว รู้จักกันได้กี่ปีละเออ
ไม่รู้จักผมเพิ่งรู้จักหนึ่งวิเมื่อกี้เลย
เออ ไอ้อูเดี๋ยวกูไม่เล่นเกมกับมึงจำไว้
ไม่ได้ยินคำตอบจากอิงสักทีเลยนะอ่ะกี่ปีนะอิง พิมพ์มาได้ไหมพิมพ์เลยดีกว่าเออ
เออถ้ามึงจะเงียบขนาดนี้มึงพิมพ์ดีกว่า
ไม่ที่พิมพ์เพราะมีคนพูดแทรกตลอดเนี่ยเออ1 ปีโอ้ จะรู้คำตอบนี้ยากเย็นเหลือเกิน
เอามึงไม่เปิดไมค์แล้วอ่ะมึงปิดไมค์ทำไมอ่ะ
มันชอบพี่ฝนแต่ได้แค่พี่เนาะ เปิดประเด็นว่ะ
เอาดิมึงจะขายกูใช่ไหมขายมึงได้นะ
เฮ้ย เอาดิ คนโคราชจะเผากันเองแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยมีประเด็นเลยอ่ะเรื่องพี่ฝนมันเป็นยังไงอู
แต่มีผลก็คือเป็นพี่ในแคนเก่าผม
อ่า
คือผมเล่นเกมกับ ที่ปรึกษาในแคนเขาชื่อว่าพี่แบงค์ เข้าใจปะ
เอาง่ายๆคือชอบพี่ฝนเหรอ
ไม่ผมไม่ได้ชอบเขา
มันชอบสรุปยังไงวะนะ
มึงต่อยกับกูไหมมึงมาดิ มึงมาดิต่อยกับกูไหม
เออว่ะพออิงพิมพ์แล้วพิมพ์เยอะกว่าพูดอีกเออ
ไม่ชอบมั่วไอ้สัส
<laughs> มึง
มาดิ
เดี๋ยวเช่าเวทีมวยให้เลยเอาไปคนละนวม อ่ะถามอิงคบกับแฟนได้กี่ปีแล้วครับ
จะเอ้ยเขาถามอิงไม่ใช่ถามกูดีกว่าโทษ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 
1 ปีรู้จักกันได้ไงแฟน
รู้จักกันที่โรงเรียน
อ๋อคนนี้เป็นคนที่โรงเรียน
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นนักบอลแล้วมันชอบ
เป็น รุ่นพี่หรือรุ่นน้อง
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียว
รุ่นเดียวกันและเป็นนักบอลเฮ้ย แล้วมันเริ่มใครไปจีบใครก่อน
ผมว่าน่าจะมันนะเพราะว่ามัน เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจปากมันลั่น
อ่ะสรุป <laughs> สรุปยังไงนะใครจีบใครก่อน หนูจีบก่อนอ๋อโอเคครับ
หนูจีบหน้าเห็นไหมกูบอกแล้ว มึงเนี่ยแม่งมันสื่อถึงความ เขามีแต่ผู้ชายจีบผู้หญิงไอ้นี่ผู้หญิงไปจีบผู้ชาย
เฮ้ยมันได้หมดนะอย่าปิดกั้นดี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สมัยนี้แล้วอะ
เขาชอบอ่ะ
เออ
ไอ้เฮียชอบเฮียอะไรกูเห็นทะเลาะกันเกือบทุกวัน
เฮ้ยแล้วอูเคยมีแฟนไหม
ไม่บอก
เฮ้ยความลับเยอะว่ะคนนี้
ไม่เคยมีแฟนเอ้ยเออใช่แหละมั้งมั้งนะ
อูมีตั้งสองคนนั้นไงต้องมีฝ่ายค้านตลอด
กู ไอ้เฮียนี่มันตอแหลเก่งจังวะ
งงว่ะสรุปเอ้ยมีชื่อด้วยออยเอ้ยน้ำเพชรกับออยหนิงเดี๋ยวไหนบอกมีสองคนเดี๋ยวมันสามคนแล้วนะ
เฮียอะไรกูไม่เคยคบกับหญิงไอ้ คนไอคนชื่อออยเนี่ยไอคนชื่อออยเนี่ยแฟนอีก
อะคนชื่อออยแฟนอิง
ใช่ใช่
แฟนชื่อออยก็ไม่บอก
เออแล้วมันก็ชอบไอคนที่ชื่อ น่ะ มันชอบทั้งที่มันคบกับแฟนอยู่อ่ะ
เฮ้ย สรุปมีแฟนชื่อออยแล้วก็ชอบคนชื่อ
มาสิ มาสิ มาสิ
ความลับ โอเคเผากันต่อเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
ไอพี่อย่าเพิ่งไปดิอยู่กับผมก่อน
เอา เผากันต่อเลยเดี๋ยวเราไปแล้ว
ไม่ถ้าพี่ไปผมก็ตายดิพี่อยู่กับผมก่อน
<laughs> ตายอะไรไม่ตายหรอก
พี่อย่าเพิ่งไปนะอยู่กับผมก่อนเดี๋ยวผมตาย
ทำไมไม่ตายอิงไม่ทำอะไรหรอก
ใช่ใช่มันตัวกระเปียกเดียวน่าจะสูงประมาณ150
เออนั่นแหละฝันดีทุกคน
ฝันดีครับ
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ